คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของบุญบันดาล บุญบันดาลงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 บุญบันดาลให้เลข 2 เลข 3 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 2 3 2 7 2 0 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 3 3 3 7 3 0 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 8 3 8 7 8 0 ชุด 3 ตัวให้ 8 2 3 6 2 0 6 3 7 730 483 580 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบุญบันดาลให้ 52 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 652 ให้ 52 ออก 52 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้บุญบันดาลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อคำต่ออาจารย์พิชิตโชคเงินล้านงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านให้เลข 2 เลข 3 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 20 21 24 25 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 31 34 35 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 61 64 65 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์พิชิตโชคเงินล้านให้ 55ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 55 ให้ 55 ออก 55 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อเทพเจ้าแห่งโชคลาภงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 เทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 32 39 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 59 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มามี 20 24 27 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 84 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพเจ้าแห่งโชคลาภให้ 56 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 652 ให้ 56 56 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อรวยแน่งวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 รวยแน่ให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3 2 3 8 ชุด 3 ตัวให้ 4 3 8 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 56 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยแน่ให้ 56 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 652 ให้ 56 56 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้รวยแน่ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับต่อได้อาจารย์10สำนักงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 อาจารย์10สำนักให้เลข 3 เลข 8 เลข 0 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 3 2 3 5 3 7 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 8 2 8 5 8 7 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 0 2 0 3 0 5 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 9 2 9 3 9 5 ชุด 3 ตัวให้ 6 3 2 7 8 5 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์10สำนักให้เลข 5 กับเลข 6 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 6 5 2 ให้เลข 5 กับเลข 6 เลข 5 เข้าหลัก 10 เลข 6 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์10สำนักอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับต่อแม่ตะเคียนทองให้โชคงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 แม่ตะเคียนทองให้โชคให้เลข 4 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 2 4 3 4 5 4 8 4 0 ถ้าเลข 2 มาจะมี 2 2 2 3 2 6 2 8 2 0 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแม่ตะเคียนทองให้โชคให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 55 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้แม่ตะเคียนทองให้โชคจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็เลยครับมาโตได้อาจารย์เอกราชนนครศรีงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 อาจารย์เอกราชนนครศรีให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 8 เด่นเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 0 2 4 2 9 2 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 0 5 4 5 9 5 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 9 เด่นเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 0 3 2 3 8 3 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 0 9 2 9 8 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เอกราชนนครศรีให้เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 55 ให้เลข 5 เลข 5 เข้าหลักหน่วยและหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้ามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์เอกราชนครศรีอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับต่อเกจิอาจารย์ดังงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 เกจิอาจารย์ดังให้เลข 2 เลข 3 เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 0 2 2 2 6 2 8 2 ชุด 3 ตัวให้ 702 182 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เกจิอาจารย์ดังจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อซันโวนำโชคงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ซันโวนำโชคให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 52 กับ 56 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซันโวนำโชคจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 เจ้าพ่อปากแดงให้เลข 2 เลข 8 เลข 3 เลข 5 เด่นเลข 5 รองเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 25 56 65 50 05 ชุด 3 ตัวให้ 650 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 13 35 53 36 63 ชุด 3 ตัวให้ 013 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เจ้าพ่อปากแดงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อท้าพิสูจน์บนงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ท้าพิสูจน์บนให้เลข 2 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 22 24 25 28 23 21 27 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 57 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 87 ชุด 3 ตัวให้ 425 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ท้าพิสูจน์บนจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อเข้ามาตัวโน้ตพยากรณ์เลขงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ตัวโน้ตพยากรณ์เลขให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 เลข 3 เลข 5 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 เลข 6 เลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ตัวโน้ตพยากรณ์เลขจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อก็เลยครับมาต่อชินคองหลอดงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ชินคองหลอดให้เลข 2 เลข 3 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 20 21 25 27 28 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 31 35 37 38 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 51 55 57 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ชินคองหลอดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาตอนเข้ามาตุตาแปะ 99 งวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ตาแปะ 99 ให้เลข 0 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 04 06 09 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 56 59 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 84 86 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่าวันนี้ตาแปะ 99 จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาตัวยอดตำรางวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ยอดตำราให้เลข 2 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 23 26 29 ชุด 3 ตัวให้ 829 726 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 05 35 75 85 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ยอดตำราจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า มาต่อกันเลยครับมาต่อสุดยอดความแม่นยำงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 สุดยอดความแม่นยำให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 92 93 95 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สุดยอดความแม่นยำจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้าตัวลาภเด็ดเช็คให้รวยงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 ลาภเด็ดเช็คให้รวยให้เลข 5 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 54 56 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 84 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ลาภเด็ดเช็คให้รวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาตัวเถ้าแก่พารวยงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 เถ้าแก่พารวยให้เลข 2 กับเลข 8 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาจะมี 0252 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เถ้าแก่พารวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนคำต่อเทพีแห่งโชคลาภงวดประจำที่ 16 มีนาคม 2566 เทพีแห่งโชคลาภให้เลข 8 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 82 84 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้เทพีแห่งโชคลาภจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่น 25 26 27 45 46 47 ชุดเด่น 147 347 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ